เย้ มาอยู่กับที่ทาวน์โฮมกับน้องต้นหอมอีกแล้วค่ะ น้องต้นหอมนะคะ เขาจะเป็นคนที่ชอบบ้านบาร์บี้ แล้วก็เขาชอบเล่นบาร์บี้มาก เขาเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าพี่เคยเปิดบาร์บี้ให้น้องดู นี่ค่ะ อันนี้ เป็นของเล่นชุดเซ็ตใหญ่มาก นี่ก็ อันนี้เป็นบ้านบาร์บี้ที่แบบ ก็มีกดกิ่ง อยู่เซเว่นเลยเนาะ เซเว่นเลยนี่ เราลองขยับมาใกล้ๆอีกนิดแล้วก็ไกลๆก็ ไหน น้องต้นหอม ไหน น้องต้นหอม อ้าวน้องต้นหอมไหนยิ้มหน่อยสิถ่ายรูปแชร์ก่อน อ้าว อ้าวเป็นอะไรอะเนี่ย วันนี้ อ้าวถ่ายรูปหน่อยสวยๆถ่ายรูป จ้าเอ ยิ้ม <laughs> แชะ แชะเออ อุ้ยอุ้ยหนูแย่ๆกล้องสิลูก นี่นะคะก็เป็นของเล่นชุดเซ็ตใหญ่มาก ก็วันนี้นะคะแถมฟรี ใช่ค่ะฟรี อู้มาดูข้างในกันดีกว่า นี่ค่ะก็คือ เป็นบ้านบาร์บี้จะก็ซื้อของเอง ของก็อยู่ตรงนี้ ต้องเรียงก่อนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีนะคะ